ราชอาณาจักรต่างประจักษ์ในพระมหากรุณาธิคุณ และพระเมตตาที่ได้ทรงทุ่มเท กำลังพระวรกาย และกำลังพระสติปัญญา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการ เพื่อประโยชน์สุข แห่งปวงพสกนิกร โครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่ ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติ ทั้งได้พระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแนวทางให้อาณาประชาราษฎร์ ได้ดำเนินชีวิตโดยใช้ความรู้และสติปัญญาเป็นภูมิคุ้มกัน อีกทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชน ของประเทศชาติ ที่ได้น้อมนำแนวทางพระราชทานไปปฏิบัติ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาลขจรกระจายไปทั่วทุกทิศานุทิศ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น พระองค์จึงสถิตอยู่ในดวงใจ ของทวยราษฎร์ตลอดมา ทรงเป็นมิ่งขวัญและเป็นกำลังใจ และเป็นกำลังศรัทธา ของชาวไทยทุกหมู่เหล่า ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะขอสืบสานพระราชปณิธาน ด้วยความจงรักภักดี จะยึดมั่นในการปฏิบัติดีเพื่อรักษาชาติบ้านเมือง และสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและสังคมไทยสืบไป ข้าพระพุทธเจ้าปฐมนิกร ชาวไทย และครอบครัวสำเร็จศิลป์
7 ปีแล้วหนอที่พ่อจากเราไปแล้วไปเป็นดวงแก้วประดับวับแววบนฟ้า ในหลวงรอเก้าที่พึ่งของชาวประชา เป็นเทวดา ศรัทธาของเราชาวดิน คนไทยรำพึง ยังเฝ้าคิดถึงอาลัย แม้ยังรำไห้ พ่อคง จะไม่ได้ยิ้ม กี่ภพกี่ชาติไม่อาจเจอองค์ภูมินทร์ พ่อของแผ่นดิน เหมือนเราสิ้นกำลังใจ หนึ่งในโลกนี้คือองค์ภูมิราชา เป็นพระบิดากษัตริย์โลกโชคของชาวไทย ต่างก็ยอมรับซึ่งทราบในน้ำพระทัย เราควรภูมิใจ อยู่ใต้ร่มบารมี ขอพรจากฟ้า พ่อหลวงโปรดมาคุ้มภัย สิ่งที่ทำได้ ลูกจะถวาย ความดี เป็นบุญแล้วหนอ เกิดเป็นลูกพ่อชาตินี้ ตราบชั่วชีวี ลูกนี้ ไม่มีวัน ลืม หนึ่งในโลกนี้คือองค์ภูมิราชา เป็นพระบิดา กษัตริย์โลกชอบของชาวไทย ต่างก็ยอมรับซึ่งทราบในน้ำพระทัย เราควรภูมิใจ อยู่ใต้ ร่มบารมี ขอพรจากฟ้า พ่อหลวงโปรดมาคุ้มภัย สิ่งที่ทำได้ ลูกจะถวาย ความดี เป็นบุญแล้วหนอ เกิดเป็นลูกพ่อชาตินี้ ตราบชั่วชีวีลูกนี้ ไม่มีวัน